กรมวิทยาศาสตร์บริการเปิดศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการในส่วนภูมิภาคค่ะ
ครับที่สำนักงานหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับดร.สุทธิเวช ตอแสงจันทร์นะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เป็นประธานเปิดศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นนะครับซึ่งก็เป็นศูนย์ภูมิภาคแห่งแรกของกรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับมุ่งเป้าหมายให้บริการนะครับชุมชน SME และก็กลุ่มอุตสาหกรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งการให้บริการทดสอบ สอบเทียบก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านคุณภาพนะครับที่ใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นพื้นฐานสำหรับพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มี รายละเอียดเชิงวิชาการมีหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวข้องกันหลายส่วนนะครับ
ดังนั้นภายในศูนย์แห่งนี้จะมีทีมนักวิทยาศาสตร์เพื่อบริการให้คำปรึกษาทางบริการให้กับนักวิชาการให้คำแนะนำตลอดจนการประสานงานเพื่อบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆเอื้อประโยชน์ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการในส่วนภูมิภาคเพื่อเป้าหมายให้บริการได้ตรงตามความต้องการและมีประสิทธิภาพสูงสุดโดยประชาชนสามารถขอใช้บริการส่งตัวอย่างทดสอบกรมวิทยาศาสตร์บริการและจะได้ลดค่าธรรมเนียมการทดสอบ 20% นะคะหากส่งตัวอย่างทดสอบในช่วงวันที่ 27 มิถุนายนจนถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ
โดยให้กรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยนำเอาระบบ Most One Stop Service นะครับมาใช้ประโยชน์ใน เรื่องของการให้บริการทดสอบสอบเทียบให้แก่ผลิตภัณฑ์ นะครับทุกประเภทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการก็ได้ดำเนินการโดยการเปิดศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้เป็นแห่งแรกนะครับ ที่เราพยายามที่จะ move เอาจาก การบริการในภาคส่วนกลางเนี่ยครับมาให้เข้าถึงประชาชนได้โดยเร็วนะครับ ระบบก็จะทำหน้าที่ในการที่จะทำหน้าที่คือเอา Most One Stop Service เป็นตัวเริ่มต้นนะครับในการที่จะให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นะครับครบวงจร